สวัสดีครับทุกคนครับโอมแว้นแฮ่นไปทั่วมาแล้วจ้า ทุกคนครับวันนี้ผมจะพาไปกินร้านอาหารเด็ดๆในพัทยาครับทุกคนร้านนี้เป็นร้านเล็กๆแต่ว่าเด็ดแน่นอนครับจะเป็นยังไงบ้างน่ากินขนาดไหนไปดูกันดีกว่าครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับทุกคนแล้วพี่เสื้อสีชมพูก็เดินมารับออเดอร์แล้วครับ ทุกคนวันนี้ผมสั่งไปหลายเมนูอยู่นะครับเดี๋ยวในระหว่างรอนะครับดื่มเครื่องดื่มไปก่อนนะครับแล้วก็มองวิวทะเลแบบนี้ครับทุกคนบรรยากาศดีมากๆเลยอะ
เมื่อกี้คุณพี่สั่งอะไรบ้างครับ
<laughs> สั่ง
ข้าวหนึ่งถุง
ใช่สั่งข้าวเปล่า <laughs> มีนี้หมึกผัดน้ำดำจะเป็นของเด็ดเลยนะคะแล้วก็มีปลากระพงทอดราดน้ำปลา มีอะไรอีกนะ เอ่อไข่เจียวปลาฉลามอันนี้ต้องลองนะสุดๆเลยนะแล้วก็อันนี้เพิ่งสั่งใหม่อยากลองกินก็คือยำไข่ปลาเรียวเซียว
แค่นี้เหรอ
ลองดูแค่นี้ก่อนแต่ว่าคิดว่าอาจจะต้องมีต่อ
เสียดายวันนี้ไม่มีหอยเนาะ
<laughs> ฮะ
ไม่มีหอยไง
ใช่ใช่อะไรนะเอ็นหอยจอบปะที่เขากิน
ใช่ ย่างเนย
อืม
คือดีมาก
เขาบอกแล้วว่าไม่มีปลา
ไม่มีไม่มี
อด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูเมนูอื่นๆดูแล้ว
ดูอาหารมาเสิร์ฟแล้ว โอ้ หมึกผัดน้ำดำกับไข่เจียวฉลามใช่ไหมเนี่ย โอ้น่ากินมากเลยอะ ดูสิดูสิ
อืม
โอ้
เน้นๆเลยอะแน่นๆเลยอะ
ไข่เจียวฉลามนี่อะไรเนี่ย
หมึกน้ำดำหมึกผัดน้ำดำ
นี่แหละ ทีเด็ดเลยเนาะ
ใช่แล้ว
มาดูหน้าครับ พร้อมแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว นานมากแล้วหิวมากไส้กิ่ว
มาแววอันนี้คืออะไรจ๊ะ
พร้อมกระโดด พร้อมกระโดดลงน้ำ
อันนี้ทีเด็ดอะ
ใช่ปลากระพงทอดราดน้ำปลา
ใช่ไหม
คืออร่อยดีมากมันกินง่ายมากดูดิ
ใช่ แถวบ้านจะไม่ใช่อย่างเงี้ยแถวบ้านจะเป็นแบบ
บางๆปกติใช่ไหม
อันนี้คือเหมือนเขาเอา เขาบั้งไปก่อนเอาไปทอดเนาะ
ใช่
อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เดียวค่ะ
ทานอร่อยนะคะขอบคุณค่ะ
อะไรนะครับยำไข่ปลาเรียวเซียว
โอ้ไข่เบ้งมากแม่เจ้า
ไข่กับลูก แก้วเลยอะ
my god เออ
เนาะ
อืม
เท่าลูกแก้วเลยอะ
อืม
เฮ
ต้องต้องนี้ไหม
้ยดู <laughs> สีหน้าสองสาวคือผมอดใจไม่ไหวแล้วอะ
ถ้าเขาแบบว่า ถ้าแบบต้องลวกด้วยเนาะลวกให้สุก
ไม่รอใช่ไหม
ถ้าแข็ง
จ้วงเลยอะ
ชิมก่อนเนี่ยอันนี้เป็นออเดอร์ออเดอร์
แก้วกินก่อนสัมภาษณ์ก่อน เป็นไงบ้างจ๊ะ
ลวกกำลังดี
ยังเหรอนึบๆป่ะ
ไม่แข็งใช่หนึบ
อืม ไงบ้างตัว
อืม นี่กระเทียมโทนดองนะ
อะไรนะ เขาใส่กระเทียมโทนดองด้วยเหรอ
เออใช่
โอ้แล้วก็เข้าปากไปแล้วอือหือ ไงบ้างจ๊ะไหนคอมเมนต์หน่อย
อร่อยมากแล้วกระเทียมโทนดองคือเข้ากันมากอะแบบมันจะแบบ ออกหวานๆหน่อยๆ แล้วก็มันก็แบบรสชาติมัน มันเหมือนมันไม่เลี่ยนอ่ะเออกินแล้วดีมากเลยอ่ะจริงๆ
น้ำลายไหลตอนนี้
โอ้ ไม่เคยกินแบบนี้แล้วดูไข่ใหญ่มาก
ไม่แล้วคือถ่ายไม่ทันแล้ว
เนาะเท่าลูกแก้วเลยอ่ะ
ตอนนี้คือถ่ายไม่ทันแล้วนะ
อืม อืมอยากไปปอก
น้าแมนน้าแมนน้าแมนไม่ทันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทานครับผม
นี่คือวิถีโซเชียลนะครับ นี่ หยิบมาถ่ายก่อน ยังกินไม่ได้ใช่ไหม
กินได้เลย
ต้องถ่ายก่อนใช่ไหม นะฮะดูฮะ เล็งครับผม นี่คือคนน่ากินในรูปอ่ะในโชว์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 กล้องหน่อยถ่ายสวยมากเลยอ่ะ
แฉ แบบว่า แบบว่ายั่วยั่วบดบด
เอาแนวเอาแนวนอนนี่นี่ โอ
ยั่วยั่วบด้บด ไข่เจียวปลาฉลาม
คือเนื้อปลาเบอเริ่มเลยอ่ะ เธอกินปลาใหญ่เหรอ
นิดนิด
อืม โหยั่วๆมาก
อืม
เป็นไงมั่ง
เข้ากันนะแบบว่า เออไม่คิดว่าเนื้อปลาจะมาอยู่ในไข่เจียวแบบนี้ได้
แล้วเนื้อปลาเป็นไงความรู้สึก
นุ่ม แล้วมันเป็นแบบเหมือนมันมันนุ่มๆอะ ดีอ่ะ
อืม
จริง
อืมดีดี
ก็คือเพิ่งเคยกินเนาะ ก็แบบ อ่ะ นี่เลยดีกว่าดูเขาให้เป็นชิ้นนะเขาไม่ได้ให้มาเป็นแบบบดๆนะมันตอนๆอย่างนี้เลยนะ
สะใจดีเนาะอย่างนี้เนาะ
อืม
เฮ้ยเนื้อมันขาวขาว
มันอร่อยแน่น ข้าวสักคำ
หกเก้าเก้าศูนย์
มามามาขอหน่อยขอหน่อย ไข่เจียวก่อนดีกว่า
ได้ไหม
เอามาให้หน่อย หนานุ่มเลยเนาะ
อืม
นี่บางๆนะจ๊ะ หนานุ่มเลยนะครับแบบนี้ ซอสหน่อยนึง
สองหกหนึ่งเก้าแปดศูนย์เจ็ดสอง
อืม
แล้วก็ คำโตๆนี้ครับผมเอาเข้าปากไปเลย เดี๋ยวดิ อืมอร่อย มันนุ่มทุกคน ก็อันนี้อะไรนะ
ใช่ ไข่ปลาเรียวเซียว
ไข่ปลา ยำไข่ปลาเรียวเซียวนะนะฮะลูกแก้วแล้วครับทุกคน นี่ แก้วชัด ใสๆเลยอะ ลองลองนะครับคำโตๆนะฮะ อืม
อี
รสชาติยำกำลังแบบ กำลังดีเลย
อืม
ไม่เปรี้ยวมากไม่เค็มไม่หวานด้วย มัน เนี่ย กินน้ำเปล่าๆเลยนะ อืม อร่อยเลยอ่ะ อันนี้อันนี้ หมึกน้ำดำนะครับนี่แหละ
อืมไข่ด้วย
หมึกผัดน้ำดำโอ้ยมีไข่ด้วยดูดิ นี่นะครับ กล้องโฟกัสหรือเปล่านี่ กินอวดแล้วครับตอนนี้ อืม อืมว้า หมึกอย่างเด้ง ต้องสดเนาะถึงเด้งแบบเนี้ยอืมใช่แล้ว
สดมากเลยอ่ะ
ช็อตแรงมาก
แล้ว โอ้เด้งจัดเลยอ่ะ
ต้องเด้งกระโดดเลยเมื่อกี้
ช็อตแรงมากตัว
เรียกว่ากินหมอลำอยู่เมื่อกี้อืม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 
เฮ้ยดูดิ หมึกมันเด้งอ่ะ
เด้งกระโดดไปเลย
สดจริงสดจริงอร่อย จริงๆถ้าอันเนี้ยปลาหมึกไม่สดอ่ะไม่เด้งแบบนี้เนาะ
อืม
อร่อยมากแล้วก็ไม่เค็มนะ
อืมฮะ
กำลังดี
อร่อย
บางทีไปกินไม่เค็ม
ผมยืนฟันนี้
ไม่จำ
อืม
ไม่ยำ
ไม่ดำเหรอ แล้วก็อันนี้อันนี้อืมเนี่ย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  เนี่ย เข้ามาเป็นชิ้นๆนี้นะครับนี่อย่างนี้นะฮะ เราไม่ต้องแกะแล้วเนาะมันเขาแกะมาให้แล้วนะครับ
ใช่
อ่าใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ
เอาน้องลงมาข้างล่าง
อ่า น้องบังเนื้อใช่ไหม
ใช่น้องบังหัว
เดี๋ยวลองกินเปล่าๆดูก่อนนะครับ ความแรกคือกรอบมาก กินเปล่าก็อร่อยนะ ลองราดน้ำปลาดู นี่นะฮะ ปลาอย่างนี้นะครับนี่หอมแดงน้ำพริก แล้วก็มะม่วงเนาะ
อืม
จัดเข้าไปคำโตๆแบบนี้
อืม
กับข้าวด้วย
สดมาก
นะ คำโตแล้วทุกคน
อืม
อืม อืม
น้ำปลาอร่อยมาก
โคตรดีอ่ะ ลำ
น้ำปลาอร่อยมาก
จ้ะหม้อกันนะ เนาะ น้าแมนชอบไหนเมื่อกี้
ก็มีผัดไข่เค็ม
ปลากระพงเนี่ย
มีหมึกย่าง
สุดยอด
เนาะ
เป็นยำ
น้ำราดอร่อยมาก
อันนี้ก็อร่อย่
นี น้าแมน confirm ครับ
แล้วจะกินแบบ
ร้อน
เหมือน original ก็เราว่าอันนี้ก็ดีนะก็ต้องมีรสชาติเป็นเหมือน
เอาน้ำราดแล้วกินกับคลุกข้าวแต่ผมเอาอันนี้ด้วยนะ
ใส่พริกน้ำปลาด้วยเหรอ
ปลาหมึกย่างก็น่าจะแบบเหมือนทั่วๆไปหมึกไข่เค็ม
ใช่เข้าไปแบบ หวานหวานเค็มๆอ่ะ
หมึกทั่วไป
นี่
<laughs> เมื่อกี้สั่งเพิ่มไปอีก สองจานก็คือ แทนแทนหมึกผัดน้ำดำอีกหนึ่งรอบคือมันยังไม่สะใจอ่ะ
อืม
มันแบบมาทั้งทีก็เอาให้มันสะใจเอาให้มันแบบดำไปหมดเลยออกมาก็ดำ <laughs> แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือไม่เคยกินมาก่อนแต่เห็นเขาโชว์ขึ้นป้ายก็คือต้มส้มปลากระบอกแต่ว่าเราก็มองว่ามันน่าจะรสเด็ดเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวต้องมาลองชิมดู กินอันอื่นก่อนนะเดี๋ยวไม่ทำ
โอ้โห นี่จะกะมาให้แมวกินเลยใช่ไหม
อืมกรอบมากกินได้อ่ะ
กินยัน
แมวมองอ่ะ
กินยันหางอ่ะ
กรอบมาก
ฟังเสียงฟังเสียง
แมวร้องไห้
ไม่ใช่ฟัน
เอาเสียงฟันแตกเหรอ
ฟัน <laughs>
เอออร่อยยันหางอ่ะเดี๋ยว ดูดิครับ
อร่อยจริง
อันนี้เป็นแบบอะไรนะเครื่องหมาย confirm ว่าอร่อยจริงเลยแทะยันหางอ่ะ
เยี่ยม
ยอดเนาะ มาแล้วครับ อันนี้อะไรเอ่ยครับพี่
ต้มส้มปลากระบอกค่ะ
อ๋อต้มส้มปลากระบอก
ค่ะ นี่หมึกน้ำดำค่ะ
อ๋อมาอีกแล้วจานที่สองแล้วครับ
ค่ะ
นี่อร่อยจะต้องเบิ้ลน่ะดูดิ เดี๋ยวขอดูปลากระบอกหน่อยสิ มันเป็นตัวไงอ่ะ อ๋อแบบนี้เหรอ
ก็คือเหมือนกระบอก
อารมณ์เหมือนปลาทูป่ะตัวใหญ่อ่ะ
เนื้อ
อุ้ยเนื้อมันดีว่ะ
ไม่เหมือนเนื้อคนละแบบเนาะ
เฮ้ยลองชิมน้ำดิ สีมันข้นๆเนาะ ยังไงบ้างจ๊ะ
อะไร
โอ้ ช้อนเดียวไม่พอเหรอ
รำคาญ
อร่อยสดชื่นอ่ะกินแล้วเหมือนแบบ
เป็นไง
ตัดเลี่ยน
ออกไงบ้างรสชาติอะ
นี่
ออกเปรี้ยวออกเค็มออกหวาน
เค็มเค็มหวานหวาน ไม่มีเปรี้ยวหน่อยหน่อย
อ่ะอืมส่งให้หนูดิ ไม่ส่งให้ไหม
คนนี้ไม่พ้นข้างหน้า
ส่งให้ได้
ได้
ส่งให้มันช้า
มันมาปุ๊บก็ไปเลย
อันนี้ลองชิมเนื้อใช่ไหม เฮ้ยเนื้อมันขาวเนาะ
มันมาก
นุ่มไหมอ่ะเนื้อมันนะ
หนูอยากรู้ว่าทำไมมันถึงเป็น
ลองดู
อืม คำใหญ่เลยอ่ะ
น่าเห็นเตะเขายิงเข้าสูงเลย
เนื้อเป็นไงบ้าง
เนื้อมันมัน
เหรอ
อร่อย
ทำไมถึง
เนื้อมีรสชาติไหมหวานหรือว่าอะไรไหม
มันก็อืมก็มีนะมันมันจะแบบ
ทำไมเธอตกกับใคร
เนื้อมันไม่ใช่ยุ่ยๆนะเป็นแบบ
แน่นๆเนาะ
อืม แล้วหนอมันเป็นแบบ ชิ้นๆอย่างเงี้ย
คือ
ดูต้องลองชิมดู เฮ้ย
ชิมดิ อืม
ออกมาใช้ชีวิตบ้างนะ
อืม
ไหนอะ
โอ้เนื้อมันแน่นเนาะ
อืมใช่เนื้อมันแน่นเป็นแบบมันๆอ่ะเนื้อมันมัน
มันหวานเหมือนกันนะ
ใช่
หลักฐานครับ เป็นไงบ้างจ๊ะ
ดูหลักฐานก่อน
อืม
คือ มันไม่เหลืออะไรเลย มันอร่อยมาก แบบ อิ่ม
ก็เลย
อร่อย โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไง มันอร่อยอะ
อ่ะบอกชื่อร้านด้วย
ก็มากันได้นะจ๊ะ ที่ร้านอ่าวนาเกลือ
ซีฟู้ด
ซีฟู้ด คือ search ใน แบบ Facebook ในเอ่อ Google ก็คือเจอเลยนะคะ ปักหมุดมาได้เลยตรงนี้
อยู่ตรงนี้เนาะ สะพานยาวนาเกลือ จำง่ายๆ
อ่าใช่ใช่
อยู่ใกล้ๆกับตลาดอะไรนะ
กับตลาดอาหารทะเล
นาเกลือ
ลานโพ
อืมอ๋อ
นะคะ
ลานโพ
ใช่ ตลาดลานโพแบบนี้ ขับเลยขึ้นมาไม่ไม่ไกลค่ะ อยู่ตรงสะพานเลยแบบนี้ นะ หรือว่าถ้าง่ายสุดก็อย่างที่บอกไป search จี พี เอส ดู